ตอนนี้มีให้ชมแบบกี่เรื่องครับช่วงนี้
ตอนนี้ถ่ายไปเรื่องเดียวครับก็กำลังถ่ายอย่างเข้มข้นเลยครับตอนนี้ก็จะเป็นเรื่องของทายาทพันธุ์ข้าวเหนียว
อืมถ่ายไปเรื่องหนึ่ง อืม
นะครับซึ่งกุมภาน่าจะออนทางช่องวันนะครับน่าจะได้ชมกันแล้วนะครับตอนนี้ก็ถ่ายได้ประมาณสัก
ทายาทผัดข้าวเหนียว อืม ครับผม
70%แล้วครับ
อ่าก็ใกล้เสร็จแล้วปีหน้าได้ชมแน่นอน
ใกล้เสร็จแล้วครับ ครับผม
ครับผมพี่ไผ่อันนี้แบบ character ในเรื่องนี้สามารถพูดได้ไหมว่าแบบมันแตกต่างจาก character อื่นๆที่พี่ไผ่เคยเล่นไหม
ได้ครับ character เรื่องนี้เราเล่นเป็นตำรวจ
อ่าเป็นตำรวจด้วย
เป็นตำรวจสายสืบ
ครับผม
ใช่ครับเป็นตำรวจสายสืบแต่ก็ต้องโดนพักราชการ นะครับเพราะว่าอาจจะไปทำอะไรไม่เข้าตา
อ่า
เขาก็เลยต้องสั่งพักราชการเรา
อ่า
นะครับแต่ในความเป็นตำรวจเนี่ยนะครับก็มีหน้าที่ดูแลความปลอดภัยอยู่แล้วจนสุดท้ายก็ต้องมีโอกาสได้ไปเป็น
ครับผม
บอดี้การ์ดของเจ้ยหรือว่าพี่ต่ายอรทัย
อืม อ่าคู่จิ้นของเรานี่เอง
นะครับต้องไปชมดูนะครับว่าละครเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างใช่ครับมีทั้ง
ครับผม
น้ำตา มีทั้งบู๊มีโอยิงปืนกันสนั่นนะครับเรื่องนี้ครับผม
อ่า ครับโอ้โหน่าติดตามมากๆนะฮะ
มีต่อสู้ด้วยครับเรื่องนี้ครับผม
อ่าพี่ไผ่ก็บู๊สุดๆเหมือนกันใช่ไหมเรื่องนี้
บู๊ครับเรื่องนี้มีบู๊ครับ
อ่าแล้วนี่ละครเรื่องนี้นี่ได้เล่นคู่กับพี่ต่ายไหมฮะได้เป็นคู่กันไหมในเรื่อง
ละครเรื่องนี้เล่นคู่กับพี่ต่ายครับผมเป็น
โอ้โห
หมวดเชนพี่ต่ายเป็นนักมวยแต่ผมนี่เป็นตำรวจ
อ่า โอ้โห
นะครับพี่ต่ายจะเล่นเป็นรับบทเป็นเจ้ยซึ่งเป็นนักมวยเก่า
อ่า ครับ
นะครับคำว่านักมวยเก่านี่ต้องแก่นอยู่แล้วใช่ไหมครับ
อืม
แก่น นะครับดื้อ นะครับแล้วที่สำคัญก็คือชอบใช้กำลังอย่างเดียว
ครับ <laughs> อ่าน่าติดตามมากเรื่องนี้
ครับผม
ครับผมอ้าวกลับมาแบบเจอพี่ต่ายอีกครั้งในละครรู้สึกยังไงบ้างกับการทำงานกับพี่ต่ายครับพี่ไผ่
สนุกดีครับสนุกดี
อืม
นะครับเป็นอีกหนึ่ง อย่างที่เราไม่ค่อยได้ทำ นะครับละครเป็นอะไรที่ยากมากสำหรับผม
อ่า
นะครับคนอื่นเขาอาจจะเล่นง่ายขึ้นแต่ว่าผมว่ามันก็ยังยากอยู่
ครับ
แต่ถามว่าเราก็ทำเต็มที่นะครับแล้วก็เรื่องนี้ก็จะพลิกบทบาทของผมกับพี่ต่ายอีกแบบหนึ่ง
อืม ครับผม อ่า
นะครับอีกแบบหนึ่งยังไงก็ฝากด้วยนะครับว่าละครเรื่องนี้จะเป็นยังไงบ้างแล้วก็
ครับ
ทางช่องวันนะครับเร็วๆนี้ทางประมาณเดือนกุมภานะครับได้ชมแน่นอน
อ่า เป็นกุมภาได้ชมแน่นอนเนาะ